สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีอยู่แก่งแก่งสะพือนะครับ พอดีผมมาร้านมาเจอร้านที่ขายปลาแห้งมีปลามากมายหลากหลายชนิดนะครับ นี่พี่เจ้าของร้านเขาเอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าร้านขายปลานี่เปิดทุกมื้อทุกวันเลยบ่ครับ
เปิดทุกมื้อค่ะถ้ามีธุระกับปิดเป็นบางวัน
โอ้ครับขายปลาอีหยังแน่นอนครับ
ปลาแก้วปลารส
อ่าเอาแนะนำมึงครับปลาแก้วนี่ถุงละเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ จะมีถุงละร้อยค่ะปลาแก้ว
อ๋ออันนี้หนึ่งร้อยบาทเนาะหนึ่งร้อยบาท
ค่ะอันนี้นี่จะเป็นร้อยห้าสิบ
ครับถุงใหญ่นี่เลยครับ
ถุงใหญ่ห้าร้อยห้าสิบจ้า
ห้าร้อยปลาลดนี่แหละครับน่าสนใจครับปลาลดเนี่ย
ปลารส ร้อยยี่สิบจ้า
ปลาลดนี้ร้อยยี่สิบเนาะตัวนี้เลยครับ
ปลาเนื้ออ่อนร้อยหนึ่งจ้า
ปลาเนื้ออ่อนหนึ่งร้อยบาทปลาหมึก
ค่ะ ปลาหมึกก็ร้อยหนึ่งจ้า
ปลาหมึกก็หนึ่งร้อยตัวนี้ปลาหยังครับตัวนี้
ปลาปลากดจ้า
ปลากดเอาไป
ถ้า ถ้าถุงใหญ่จะสองร้อยแปดสิบค่ะ
นี่บ่ครับสองร้อยแปดสิบปลากดนี่ที่ว่าเขาเอาไปต้มโค้งต้มหยังนี่บ่ครับ
แม่นจ้า แม่นจ้า
โอ้นี่แหละครับพี่น้องครับปลาลดน่าสนใจมากๆเลยครับถุงละเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ถุงใหญ่จะสองร้อยห้าสิบถุงน้อยร้อยเศร้า
ถุงใหญ่ อ๋ออันนี้ร้อยร้อยยี่สิบเนาะถุงเล็กอันนี้ถุงใหญ่สองร้อยเท่าไหร่นะ
จ้า สองร้อยห้าสิบจ้า
สองร้อยห้าสิบครับนี่ก็ตามป้ายเลยแม่นบ่ครับนี่ที่เขียนไว้
ค่ะแม่นตามไปตามราคาเขียนไว้เลยจ้า
โอ้ตามป้ายตามราคานี้ครับพี่น้องปลารดถุงละร้อยยี่สิบบาทได้บักอย่างหลายเลยเดี๋ยวมาเบิ่งทั้งพี่ต่อครับ
จ้าน้ำกบก็มีค่ะ
อันนี้ปลาเนื้ออ่อนบ่ครับเนี่ย
แม่นจ้าปลาเนื้ออ่อน
เนื้ออ่อนถุงละหนึ่งร้อยเนาะตัวนี้ปลาอีหยังครับตัวนี้
อันนี้ปลาขาวหน่อยโรยงาปลาสอยจ้ะ
โอ้ปลาขาวหน่อยโรยง่านะครับพี่น้องไปเอาไปทอดแซ่บเนาะครับเนาะ
จ้า
อันเวลาทอดนี่เฮาก็ทอดทั้งแผ่นแบบนี้เลยบ่ครับ
แม่นจ้าทอดก็แผ่นเลยจ้ะ
ทอดเบิดแผ่นเลยตัวนี้ปลาหยังครับตัวนี้
ปลาปลาขาวคือกันค่ะแต่ตัวใหญ่ขึ้นมา
โอ้ปลาขาวแต่ว่าตัวใหญ่กว่าตัวนี้มันตัวน้อยเนาะ
ค่ะแม่นจ้า
ขายจังใดครับนี่
หาเจ็ดแผ่นร้อย
โอ้เจ็ดแผ่นหนึ่งร้อยบาทแผ่นหนึ่งก็มีจักตัวครับหนึ่งสองสามสี่โอ้ประมาณสิบตัวเนาะหลายอยู่
ขาย ค่ะแม่นค่ะ
นี่แหละครับพี่น้องครับนี่แหละเจ้าของร้านเพิ่นโอ้ยหนังกบก็มีพี่น้องหนังกบนี่ขายจังใดครับนั่น
ค่ะนะ อ่าถุงละร้อยก็ถุงละสามหาจ้า
โอ้ถุงละหนึ่งร้อยกับถุงละสามสิบห้าครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับแม่ค้าเพิ่นนี่
ค่ะจะเป็นถุงละร้อย
ร้าน โอ้นี่นี่ถุงละร้อยบ่ครับนี่หนังกบ
จ้า
หนังกบถุงละร้อยร้านนี่โอนเงินได้พร้อมนะครับมีให้โอนเงินนี่ครับซื้อร้านเพิ่นนะครับร้านน้องวุฒิอ่าเบอร์โทรด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิบอกเบอร์โทรด้วยคันพี่น้องอยากสิโทรสั่งปลานะครับพี่น้องครับเบอร์นี้แหละครับศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด สี่ ศูนย์ เก้า หก หกนะครับร้านขายปลาน้องวุฒิอยู่ที่แก่งสะพืออำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนี่แหละครับเจ้าของร้านเพิ่นเบื้องหน้าเพิ่นไว้เด้อพี่น้องคันเห็นอยู่ไสก็ทักทายเพิ่นหรือว่าสิโทรมาสั่งปลาตามเบอร์โทรเมื่อสักครู่นี่ได้เลยนะครับพี่น้องครับอยู่ร้านขายปลาแก่งสะพืออำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมีปลามากมายหลากหลายชนิดเป็นปลาแห้งนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ